การขยายตัวของตลาดบริโภคจีน อัดฉีดกำลังขับเคลื่อนให้กับการเติบโตเศรษฐกิจจีน ในช่วงเวลา ห้า ปีของแผนพัฒนาประเทศชุดที่ สิบสี่ ระหว่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบห้า ขนาดตลาดบริโภคของจีนได้ครองอันดับที่สองของโลก คาดว่าปีนี้ยอดมูลค่าการจำหน่ายปลีกสินค้าบริโภคของจีน มีเกินกว่า ห้าสิบ ล้านล้านหยวน หรือประมาณ สองร้อยสามสิบห้า ล้านล้านบาท การบริโภคมีอัตราโดยเฉลี่ยต่อปีประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเติบโตของเศรษฐกิจจีน ตลาดบริโภคที่มีขนาดสูงยิ่งขึ้น และคุณภาพสูงขึ้นนั้น กำลังสนับสนุนการพัฒนาที่มีคุณภาพของเศรษฐกิจจีน โดยมียอดมูลค่าการจำหน่ายค้าปลีกสินค้าบริโภคของสังคมจีน เพิ่มจาก สามสิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านล้านหยวน หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดเจ็ดเจ็ด ล้านล้านบาทของปี สองพันยี่สิบ ได้เพิ่มขึ้น สี่สิบแปดจุดสาม ล้านล้านหยวน หรือประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมีอัตราการเติบโตโดยเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกัน จีนได้ครองอันดับตลาดจำหน่ายออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นระยะเวลา สิบสอง ปีติดต่อกัน ส่วนยอดการจำหน่ายรถยนต์ก็ครองอันดับหนึ่งของโลกเป็นเวลา สิบหก ปีติดต่อกัน นอกจากนี้จีนยังคงรักษาตำแหน่งผู้นำในหลายกลุ่มตลาด